สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ตเยาชาแนลนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ
มันเรื่องอะไร
มาอัปเดตอาการนิลุยเหมือนเดิม
มวยข่าวใหญ่แล้วนี่เลื่อนแล้วนี่เลื่อนอีกหรือเปล่านี่
เลื่อนผ่าตัดอีกแล้วค่ะ เป็นวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกำลังใจล้นหลามนะคะเมื่อนี้มีคนมาให้กำลังใจนิลุยล้นหลาม เพราะว่าหมอบอกว่าจะผ่าแต่กะเลื่อนเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปเป็นช่วงกำลังใจ
เอ้าไปดิ
วันมาแม่
อุ้ยช่องดังมาถ่ายเดี๋ยวจะเปลี่ยนช่องดังโอ้โห
เอาทำไมขออนุญาตก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตแล้วครับขออนุญาตแล้ว
ว่ารักไทยผู้ใดนี่
ผู้ใหญ่บ้านมาให้กำลังใจคุณด้วยบ่ครับมื้อนี้
ใช่วันนี้มาให้กำลังใจคุณหมอเลื่อนเลื่อนผ่า
หมอเป็นยังครับหมอบ่ครบบ่ครับ
บรูมันมันว่าจะถามคนอยู่นี่อาจจะหมอแพทย์ไม่ครบ
อ๋อ อ๋อครับครับ
แพทย์ไม่ครบพยาบาลไม่ครบ
ก็เลยผ่านไม่ได้นะครับ
อันนี้ก็หมอ
ร่างกายที่ไม่พร้อม
อันนี้ก็หมอเหมือนกันครับ
หมออะไรครับ
หมอลำครับ
หมอลำ
นี่ก็เป็นหมอนี่ก็นี่ก็เรียนหมอเหมือนกันนะแต่ไม่จบจะเป็นแค่พยาบาล
ครับ <laughs>
ภายใน
เห็นหมอที่สวยแล้วครับยางยางพานโรงพยาบาล
มือนี่บอก อยู่ในหันบอก สวยทุกคนสวยทุกคน
อะไรเนี่ย
สวยทุกคน
พยาบาลสวยประจำคนละข้างเนาะ
มีแต่มีแต่วัยรุ่น
ไม่สู้คนละข้างเนาะ
อันนี้จะอันนี้จะไม่ทับไม่แกล้งไม่ได้ยินแล้วกัน
ครับผม
หมดก่อนใช่ไหมครับพี่
กระเป๋าสวยเนาะ
สี่มากครับ
กระเป๋าแบรนด์
ไปครับ โอ้ครับผมขอบคุณครับ
แบรนด์เนม
แบรนด์เนมเบ <laughs> ไม่ปัญญาใส่หรอกครับใส่หรอกฮะ
ไหนไหนเอาเอาเอา เอาคนอยู่เลย ห่วยเอฟซีส่งไว้แต่คนข้างนอกคนนี้
เอฟซีพี่นางขอบคุณพี่นางนะครับผมขอบคุณพี่นาง
ของเนี่ยต้องเป็นข้างนอกเนาะ
เบื้องตาเดียวก็รู้
เซ่ของมาอยู่เหรอ
ฮะ
ครับอยู่เลย
โทรศัพท์อยู่นี่ครับ
นกหูบอก
อันนี้นุซี่นุซี่ก็มาครับ
แบนของคนเองเนี่ยแบนแบนของคนเอง
ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิป เรียบร้อยแล้วนะไปลอง เอ้าไม่ยังมัน
รับออเดอร์
คุณแม่ครับคุณแม่ ฮะ คุณอ้วนนะคุณอ้วนโอ้คุณอ้วนจีนเบิร์ดจะถวยแล้วครับ จะถวยลูกเบิร์ดสองถ้วย <laughs> สองถ้วยข้าวต้มถ้วยหนึ่งก็จับถ้วยหนึ่ง ใส่ยังไง เราไม่ยังวันนี้เวลาเมื่อ ไหนอยู่ปะ
เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ นั่งหาอยู่วัดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจักหน่อยไปรอชมบรรยากาศนั่งเล่นหาเยี่ยมอีกอยู่วัดเนาะค่ะ
กำลังจะเดินทางไป วัดพี่น้องวัดวัด เอฟ ซี ขอถ่ายรูปนะคะเอฟซี
ไม่ยังบ่เนี่ย
ขอถ่ายรูป ขอถ่ายรูปแล้วนะครับผมคุณตอบครับ
คุณมาครับ นะครับนะครับ
ทำได้บ่เนี่ย
เอา
ไปเอาเฮ็ดไป ไปสิดับ
ไป ปันไฟเป็น
เพราะว่าเพราะว่าเตรียมเตรียมเตรียมสาร
เมื่อนี้เขาชอบมาซื้อมานี่
อ้อมแล้ว
บ้านอยู่ใช่ปะนี่
วันปัจจุบันบ่ ปัจจุบันบ่ ก็เขาอยู่วัดด้วยกัน เขาไปรับ
ก็เรียนบงโชว์อย่างกัน
ตอนนี้ท่านจะ <coughs> ไปส่งพี่บ้านฟิแลนด์นะครับแล้วก็คุณแพรพราวอยู่วัดนะ เห็นปะ
ก็แบบไปนั่งเล่นที่วัด ไป
จองมาจอง
หลายจองตัวเมื่อสาม จองรถจะบาทเดียวจองเครื่องเนี่ยจองสามเที่ยวละ
จองละยี่ สามเทือ
จองสามเที่ยวละเครื่อง
จองมือนี่แม่แพงมาทันบ่เป็นไปตอน เอ็ด
สุดรถได้ใช่ไหมไทยเนี่ย
ไปนั่งเล่นอยู่วัดลูก
ไม่เรื่องวัดด้วยหรอ ห้องไหน ผมกับห้องกี่ซุ่มไม่ใช่ละ
จัก
กูจะห้องไม่ใช่ละ
ดูดูดูอีแม่อีแม่ไปหุ่นแล้วอีแม่ไปห้องอีแม่ไปห้อง
เอาแล้วไปห้องบอก
เออแล้วห้องน้ำ
โอ้เราไปเอาของที่แล้วถึงเงิน อันสั่นแล้วจะถึงมา
อ๋อว่าหน้าคือยังดูดูดูออกนานปะ
นี่เดียว มองมองไทยอะไรเดียวเนี่ย
จะถ่ายรูปเหรอครับ ถ่ายรูปคนนะยังไม่ได้ถ่ายรูป เห็นเห็น
ได้ครับถ่ายรูป
ถ่ายมันก็ได้
ไทยเอาไปเขาพยาบาลครับ
พยาบาล พยาบาลผู้ท่าน ผู้สาวไปถ่ายรูปน้ำพยาบาล <laughs> ผู้สาวถ่ายรูปน้ำ
มาถ่ายมามาถ่ายให้
แน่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 
บอกท่านที่บอก
แน่
หนึ่งสอง เอาข้างหลังเพื่อนมาด้วย
ถ่ายด้วยหน่อยค่ะ
เอฟ ซี ขอถ่ายรูปเยอะๆเลยครับ
เพชร
ลืมปลุกอันดาลงมาไหม เอาอันดามา
ถ่ายเลยจ้าถ่ายได้ครับถ่ายได้
อุ้ยฉันยังใส่สุดนอนอยู่เลย
เอฟ ซี ขอถ่ายรูปครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ไหน
อยู่อันอิหยังก่อนวัด
วัดสารพัดนึก
วัดสารพัดนึก เพิ่นให้อั่นให้ญาติที่มาเฝ้าคนป่วยน่ะเนาะมีหม้องพักให้พร้อมเดะมีห้องน้ำมีหยังเรียบร้อยแบบ แบบสะดวกสบาย
เนี่ย
เอาวัดนี้
ถ่ายคลิปเหรออ๋อ
<laughs> อย่าง
อันบอกในฟังเสียงเหรอ
โอ้ พ่อกับลูกแหม
อ่า
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศกันมานั่งรอเยี่ยมนิลุยตอนเที่ยงตอน
อ่าสรุปการเลื่อนผ่าตัดของอัน
เที่ยง
น้องยุ้ยนะครับ
เพิ่นได้เจอไปถามเจ้เพราะว่าเจ้เป็นคนคุยกับหมอ
เว้ยวัดครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไอ้คนใดคนใดครับคนใดสรุปอะไรครับ
ครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งไง
คนอ้วนโอ้
เจ้หญิงค่ะ
ใจ ใจเด้อ ใจเด้อใจเด้อ ใจกับมันเฉยเด้อ
เอาละบัด
ใจมาดูเอาเลยนะเอาเลยแล้วมัน
เอาเป็นยังไงบ้างเจ้า
ยังวัน
กำลังไล่ตากล้องเด้อ
ว่าอะไรครับเจ๊
บ่ได้พาค่ะมื้อนี้บ่ได้พา
หมอหมอเป็นยังเหรอ
เลื่อน แบบ
หมอประคบ
น้องเพิ่น ก็ยังอั่นแบบมีภาวะไตวายแล้วก็ตับอักเสบ แล้วก็ปอดนั่นล่ะค่ะบัด
หมอลากิจ
เทิงมันเป็นวันหยุดราชการเพิ่นว่าก็อยากผ่าในวันทำการ จั่งหมอก็จั่งสิครบอิหยังซี้นะค่ะ
อ๋อ
แบบผู้ช่วยก็จั่งสิหลาย เครื่องไม้เครื่องมือ ผู้ช่วยเพิ่นแบบ ปลอดภัย เพิ่นก็ safe ที่สุดแล้วค่ะ เพิ่นก็อยากให้ปลอดภัยที่สุด
แมนครับผม
ให้พร้อมที่สุดเพิ่นจั่งสิผ่านะ
สรุปก็คือเลื่อนไปเมื่อไรแล้วครับ
เป็นวันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์นี้วันที่
สามโมงสี่โมงนี่
ยี่สิบแปดเนาะตอนเสาร์เนาะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
ครับผม
มื้อฮื้อวันจันทร์
รถคันหายมาท่านในทางแคทออกเลยควนออกละ
เสียงอะไรครับ เสียงผัวเจเขาวะ
นะ นะเอายักเดี๋ยว
เสียงเคยไง
ตลาดบ่
เคยไงมาไม่เอาหมดนี่ผัวมานี่หมดแหลงเต็มอยู่หมดนี่
สวัสดีเราแฟนครับ
สวัสดีครับซ้ำนี่แหละ
เออเอาหมดเอาหมดมาได้ห้างครับหมดนี่
ก็ใส่สุดหล่อ
ฮะ
บ่
เนี่ย
บ่บ่บ่มันไม่ทำน้องมักเว้านะเอาละ
เอ อ
เอาเก่ง
มัก บอกว่าเก่งแต่ว่าหวานนี่เก่งอยู่หลังหมดเต็มนี่ใช่ไหม ฮะ ยังก็ว่าไม่รู้
เออว่าเก่งคุยสาวได้
เสาเดช่วงเกี่ยวเขาบอกอุ้ย ตายเดี๋ยวรุดปาก <laughs> นอนนะ
นะคะบรรยากาศเบิ่งพ่อกับลูกพุ่น
อ่า
เบิ่งพ่อ
ฮะ
ฮะ
นายแม่พ่อมานอนหน้า
กับแม่เพ่นนี่ดิ
มาไม่มีอยู่มีอยู่มีอยู่ผู้นึงอยู่
เพื่อนเราได้ก็มีงานค่ะ
อ๋อ
บรรยากาศบรรยากาศ
เผื่อมันสิมันช่วงแห้งอันย่องเนี่ย
รอเข้าเยี่ยมนิลุยตอนเที่ยงนะคะเนาะ
หัวเนี่ย
อาทิตย์พา
เนาะ
ระวังล่อ
พุ่นละค่ะสรุปเพิ่นก็จะได้พาวันจันทร์พุ่นล่ะ
เลื่อนเป็นรอบที่สองแล้วพี่น้อง
ค่ะก็ก็พอดีล่ะคนป่วยก็จะได้ฟื้นตัวแบบเต็มที่เต็มร้อยเนาะก็จะได้แบบว่าเตรียมผ่าตัดแบบโดยร่างกายที่สมบูรณ์เต็มร้อยเนาะค่ะเนาะ
อ่า เมื่อคืนก็อดข้าวไปเนาะอดข้าวไป
ค่ะ ก็ตื่นเช้ามาเพิ่นก็น่าจะป้อนแล้วเพราะว่าบ่ได้ผ่าเนาะค่ะมื้อนี้
เอายังลูก คุณเด็กขาวหลามบอก
ครับผม
ก็พุ่นล่ะแต่ว่ามื้อนี้น่าชื่นสดชื่นแรง
เอารถยังบอก
กำลังใจล้นหลามเนาะค่ะเบิ่งกำลังใจคือก็มีแพรวพราวเพื่อนรักเพิ่นเนาะกับพยาบาลฟินแลนด์กับน้องนุชซี่น้องเอ
เช้ากับ
มามาแต่เช้าๆพู้นพี่น้อง
เช้าก็ไปกินข้าวต้มเนาะกับเพิ่นเนาะ
แม่นค่ะก็ได้ไปไปกินข้าวต้มแล้วก็มานั่งท่าอยู่ว่าเพิ่นก็กลับบ้านแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็
ฟังเราได้นี่
ยากเพิ่นหลายอย่างคือว่าล่ะเทิง
ปัดไปดัดเขียวมันบอกจริงเนาะ
เทิงก็ต้องไป เลี้ยงอั่นน้องนาริตาเนาะค่ะเนาะ
โอเคครับผมแล้วก็จังไดก็เนาะฝากพี่น้องติดตามนะพี่น้องทางอ่าทุกช่องทางแล้วผมไม่ว่าจะเป็นบาโรนาชาแนลนะนี่ลุยชาแนลโอเจาชาแนลแล้ว
ค่ะอ้าวคือสิเป็นตารักกันคักแท้
ครับผม
แม่มาได้นี่
เนี่ย ในวันในว่าเด้อเอาเอาใจเย็นเด้อ
หน้ากล้องก็เป็นสิละ
บาปกับบุญอยู่ไกลกันเด้อบ่บ่ไกลเด้อ
หลังกล้องละแซวแตะผู้สาวคุณ
เออ
กี่จนได้ห้ามไว้
เอ้ยสั่นละบ่าวหน้า มามาไปข่อยมาเอิ้นแต่ข่อยเบิ่งผู้สาวเล่านั่น
เนี่ยก็
ฮะ
เอาความจริง
เอ้ย
เอ้ย
ผู้ใดท้วงก่อน
ปาก เจ้าละ
ลุงพ่อลุงพ่อจะเห็นจะเห็นผู้สาวว่าติ
เออ
นี่แห้งให้
ฮะ
นี่แหละแห้งให้
เออ
เอาว่ะ <laughs> โอ้แต่หนาเมียเมียน
บอกเมียเมียว่าลุงเพิ่น
พ่อผู้สาวดึงที่แขนเขาไปไปให้ไปเบิ่งซะว่าแท้เจ้าของอยากเบิ่ง
นี่ยังก็ เมียนหมดละนั่นตักเมียนเลยนะ โอเคพี่น้องลาไปก่อนคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวยังไงเรา
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโอ๊ตยาวชาแนลแล้วก็ทุกๆช่องทางก็จะเป็นบ้านนอนหน้าแล้วก็นิรุยชาแนลนะคะเนาะนิรุยก็เป็นโอ๊ตยาวเป็นผู้ตัดให้เขาก็จะแบบว่าตัดคล้ายๆกันกับช่องโอ๊ตยาวเนี่ยจักหน่อย
บานาน่า Channel
เอาช่องนั้นเขาเขาฝากเดี๋ยวนี้นะคือดังซื่อๆดิฝากช่องนี้
กล้ากินกล้ากิน
สวัสดีค่ะช่องติ๊กบาทพาลุยค่ะ
ติ๊กบาร์พาลุยนะครับผม
วันนี้มาเป็นกำลังใจให้นิลุย Channel ค่ะ
โอเคครับโอเคขอให้เบิ่งเพลินได้พี่น้องเด้อ
เอาเมียนดาวไปละ
ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอากาศในฟังเรื่อยๆสวัสดีค่ะ